ขนมหวาน
ครับ เป็นขนมอะไรครับ
เป็นพวกทองหยิบทองหยอดฝอยทองฮะนี่คุณ
อ๋อครับผม
วัฒนาจันหอมกุล
สวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับก็เป็นขนมหวาน ในเกาะเกร็ด
ใน ใช่
ที่เป็นร้านเจ้าอร่อยนะครับมีขนมอะไรบ้างครับวันนี้ที่เห็นเป็น
ครับก็
มีทอง
ฝอยทอง
ฝอยทองทองหยอดชิ้นละทองหยิบหันปลา
นะครับอืม นี่โอ้โหนี่ผมถ่ายในหม้อเลยนะครับนี่ยังไม่ได้ไปจัดเรียงอะไรนะครับเห็นเห็นเลยนะครับเพิ่งกำลัง แม่กำลังทำอยู่เลยนะฮะ นี่ ครับโอ้โหอันอันนี้อันนี้คือ
ขนมหันตรา
ขนมหันตราเอาละครับคุณผู้ชมครับเป็นขนมชื่อแปลกอีกอย่างหนึ่งซึ่งคุณผู้ชมแบบเราๆท่านๆนี่อาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยนัก
อ่า
เป็นยังไงครับคุณแม่ครับขนมหันตราเนี่ยครับ
เป็นขนมภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาวมอญที่นี่
เป็นขนมมอญ
ค่ะ
นะฮะความเป็นมานี่นานหรือยัง
เป็น เป็นเอกลักษณ์ของที่นี่ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า
ตั้งแต่รัชกาลที่ห้าเลยนะครับขนมหันตราจุดเด่นของขนมอันนี้คือ
ค่ะ จุดเด่นของตัวนี้คือไม่เหมือนใครและรสชาติก็ต่างกันค่ะ
ครับ จะมีส่วนผสมอะไรเป็นพิเศษไหมฮะ
ส่วนผสมของถั่วหัวกะทิ
อ๋อมีถั่วด้วยครับ
มะพร้าวน้ำตาล
ครับ
ค่ะแล้วขาวๆข้างหน้านี้เป็นน้ำค้างไข่ซึ่งไม่ได้ประโยชน์อะไร
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแม่เดี๋ยวนะขาวๆข้างหน้านี้ไม่ใช่มะพร้าวขูด
ไม่ใช่ค่ะ
เป็นอะไรนะ
เป็นน้ำค้างไข่ค่ะ
น้ำค้างไข่ครับคุณผู้ชมครับ
น้ำใสๆ
น้ำค้างในเปลือกไข่อะ
ที่ติดเปลือกไข่
น้ำที่คุณผู้ชม
เวลา
ตอกไข่ออกมาแล้วใช่ไหมฮะ
อ่าต่อไข่มาแล้วจะมีน้ำใสๆค่ะ
จะมีน้ำอยู่ด้านภายใน อยู่ในเปลือกเราเทออกมา
ค่ะเทออกมา ลูกละหยดสองหยดนะคะฟองหนึ่งจะได้นิดหน่อย
ก็ได้เท่าที่เห็นนี้
ใช่ค่ะ
นี่คือไข่ไก่หนึ่งลูก
ไข่ไก่ไข่เป็ดค่ะเราใช้ไข่เป็ด
ก็จะมีไข่เป็ดหนึ่งลูกจะมีจะมีขาวๆแบบนี้อยู่นิดนึงอ๋อ
น้ำต้อยไข่หน่อยเดียวแล้วเรามาจะโรยในน้ำเชื่อมเหมือนฝอยทองเราเรียกว่าฝอยเงิน
ครับ ฝอยเงิน
ค่ะ
นะฮะเอาละครับคุณผู้ชมครับ
ชิมได้ค่ะลอง
ชิมได้ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมต้องขออนุญาตลองชิมดูครับ
ลองเลยค่ะ ฝอยทองก็ชิมได้ค่ะของที่นี่จะไม่เหม็นคาวรับประกันค่ะ
ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตชิมนิดนึง นี่สำคัญตรงนี้นะฮะคุณผู้ชมครับขนมหันตรานี่นะครับก็ขนาดก็เท่าๆกับ ทองหยอด ทองหยิบ
พอคำ
ค่ะอันนี้อันนี้เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาวมอญที่นี่
พอคำหนึ่งพอดีเดี๋ยวลองชิมดู คุณผู้ชมครับพร้อมหรือครับ
<laughs>
<laughs> อืม รสชาติก็จะคล้ายๆคล้ายๆไปทางเม็ดขนุน
เม็ดขนุน เป็นเม็ดขนุนของชาวมอญ
อืม
เป็นขนมนมคน
แต่นี้มันจะนิ่มนวลกว่าถ้าไม่ขนุนเขาจะแข็ง
นิ่มกว่า แล้วก็ จะมีกลิ่นหอม
จะ ไม่หวานจัด
ใช่ใช่จะหอมจะหอมกินแล้วจะหอม
ค่ะ
นะครับแล้วก็ ไม่ได้หวานจี๊ดจ๊าดแต่ว่าที่สำคัญเนี่ย แม่ขอกินได้ไหมฮะ
ได้ค่ะเชิญเลยค่ะ
ยังยังยังไม่เคลียร์เรื่องน้ำค้างไข่นี่ฮะ
ค่ะ
ขอชิมเฉพาะอันนี้ก่อนเลย
จะเป็นหวานหวาน
รสชาติก็จะนุ่มๆเหมือนคล้ายๆวุ้นเส้นนะแต่ก็มีความหวานแม่
ค่ะ ค่ะ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ คล้ายๆเม็ดขนุนครับคุณผู้ชมครับแต่ว่า มีการเสริมเข้าไปนะฮะแล้วก็รสชาตินี่มีการ ทำให้หวานไม่แสบคอแล้วก็ เนื้อของขนมขนมเนี่ยนะฮะก็จะไม่แข็งจนเกินไปแล้วก็จะไม่ได้ถั่วเยอะเหมือนเม็ดขนุน
จะมีความมันของตัวมะพร้าว
ใช่ไหมฮะ ครับ
ก็
อืม
ลองฝอยทองของเราจะเส้นนุ่มละเอียดเส้นละเอียดและเนื้อนุ่ม จะไม่กระด้าง
อืม เป็นสูตรมอญอีกเหมือนกัน
แล้ว อันนี้มัน
หรือว่าสูตรไทย
มันเป็นสูตรไทยแต่มันเป็นเอกลักษณ์ของชาวมอญที่นี่ว่าต้องทำเส้นเล็กค่ะ
ครับ ขออนุญาตสักชิมสักหน่อยฮะ
เชิญเลยค่ะ
แล้วทำไมถึงเส้นเล็กอะครับ
เส้น
ตะแกรงเราเล็กกว่าเขาเนี่ย
อ๋อไม่อะคือเป็นความละเอียดอ่อนของคนสมัยโบราณที่ว่าจะต้องให้เส้นเล็กและนุ่ม
อืม
สมัยใหม่นี้จะต้องทำอะไรที่มันเร็วใช่ไหมคะก็จะใช้เส้นใหญ่มันจะได้เสร็จเร็วแต่ของเรายังถือเอกลักษณ์อันนี้เป็นความละเอียดอ่อน
ใช่ฮะ มีความละเอียดดีนะ เวลาเคี้ยวเข้าไปแล้วจะรู้สึกแบบว่าครับมีรายละเอียดเยอะแล้วก็เรียกว่าอร่อยฮะขออีกสักอันได้ไหมฮะ
มันจะเนียนค่ะเนียน ค่ะ ได้ค่ะทองหยอด
อันนี้เป็นทองหยอด ก็เป็นสูตร พิเศษของทางที่นี่นะฮะทางเกาะเกร็ดยังร้อนๆอยู่เลยอะ
จะจะเนื้อนุ่มค่ะค่ะเพิ่งทำ
ยังร้อนๆอยู่เลย ผมแต่ผมชอบกินแบบแช่ตู้เย็นนะ
แช่ตู้เย็นมันจะชื่นใจค่ะ
มันจะชื่นใจเรากลับบ้านมาเหนื่อยๆคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราลองทองหยอดที่นี่ดู ยังร้อนอยู่เลยครับ
เครื่องดื่มสมุนไพรมะเขือพวงสกัดตาพีระมิดจากเฮอร์เบลิส มั่นใจด้วยมาตรฐานอย.น้ำสมุนไพรมะเขือพวง สามารถลดระดับอนุมูลอิสระซูเปอร์ออกไซด์หรืออนุมูลอิสระไนตริกออกไซด์ในเลือด เครื่องดื่มสมุนไพรมะเขือพวงสกัดตาพีระมิดจึงช่วยบำบัดโรคเบาหวานและช่วยป้องกันไม่ให้เกิดโรคแทรกซ้อนอื่นๆที่เกิดจากเบาหวานได้เช่นโรคหลอดเลือดหัวใจโรคไตพิการจอตาพิการประสาทพิการโรคที่เท้าและอวัยวะพิการเป็นต้น
สนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ติดต่อ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า สาม แปด หนึ่ง ห้า
ไม่ได้กินทองหยอดร้อนๆเท่าไหร่นะฮะเกิดมานี่อาจจะเป็นครั้งแรกของผม กินจากเตานี่เลยนะฮะ
แต่อันนี้ถ้าเอาไปใส่ตู้เย็นนะแช่ตู้เย็น
ครับ
มันจะแข็งขึ้นเกล็ดเลยนะ
ขึ้นเกล็ดน้ำตาลนะฮะอันนี้
อ่าไม่ไม่ไม่เยิ้มเหมือน
ไม่ค่อยเคลียร์ครับแม่ครับขออีกลูกได้ไหมฮะ
เชิญเลยค่ะ
โอเคครับโอเคครับ
คนอื่นกินได้นะคะอันนี้ทองหยิบค่ะ
อืม
กินไหม
กินได้นะคะเชิญเลย
แล้วอันนี้อะครับ
อันนี้ทองหยิบ
ทองหยิบนะฮะก็คล้ายๆกันตระกูลเดียวกันทองหยิบทองหยอดฝอยทองนี่เป็นของคู่กันแต่อันนี้ผมขอให้ย้ำชื่ออีกทีหนึ่งเป็น
ค่ะ ขนมหันตรา
ขนมหันตรานะครับจะมีโอกาสแวะเวียนมาทางนี้ลองชิมดู
อันนี้เป็นค่ะเป็นเอกลักษณ์ถ้าใครไม่มาเกาะเกร็ดจะไม่ได้ทานตัวนี้นะคะ
ครับ
มีขายที่เกาะเกร็ดเท่านั้นแล้วเราลงสิทธิบัตรไว้ว่า
ครับ อ๋อจดสิทธิบัตรด้วยนี่นะครับขนมหันตราของไทย
ใช่ค่ะว่า เป็นขนมพื้นบ้านของชาวมอญที่นี่
พื้นบ้านของชาวมอญของที่นี่โดยเฉพาะที่เกาะเกร็ดแห่งนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะมอญที่อื่นก็จะไม่มีตัวนี้ค่ะ
มอญที่อื่นไม่ให้ด้วยสูตรนี้
ไม่ได้ค่ะ
ต้องเป็นมอญเกาะเกร็ดเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมมีโอกาสสักครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยกรุณามาลองชิมขนมหันตราของที่นี่ดูรับรองว่าประทับใจที่เห็นอยู่ในเตานี่เป็นทอดมันนะฮะคุณผู้ชมฮะใช่ไหมฮะไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ ไม่ใช่ ทองหยิบ
นั่งหยิบ
เป็นทองหยิบนะครับในขั้นตอนแรกที่เรายังไม่ได้เรายังไม่ได้หยิบมัน
ค่ะ
ยังไม่ได้กดมันใช่ไหมฮะ
ใช่ ค่ะ
ผมถามนิดนึงดิแม่ก่อนที่จะเป็นรูปนี้เนี่ย เรากดเป็นรูปก่อนหรือว่าเราใส่นี่แบนๆแล้วกด
ไม่ค่ะเราหยิบ
เราอ๋อเราจับเอานิ้วมือจับ
หยิบ
เราจับ
ก่อน
อ่า
แล้วแต่ความถนัดของคนมีห้าหยิบ
อืม ครับ
หกหยิบเจ็ดหยิบแปดหยิบแล้วแต่แต่ของคนมอญถือห้าหยิบคือพระเจ้าห้าพระองค์ทานแล้วไม่ต้องกลัวโดนของ
ครับ อืม นี่นี่นี่หนึ่งสองสามสี่ห้า ครับ
มันเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งที่ว่า
อ๋อ
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระเจ้าห้าพระองค์
แม่ครับผมผมขอเหมาหมดเลยฮะเพราะว่าโดนของเยอะมากเลยฮะตอนนี้
เจอ <laughs> เขาบอก
<laughs> นี่นะครับห้าแฉก
สมัยก่อนเขาบอกว่ากันการกระทำ
อ๋อครับ
อ่าก็เลยถือ สืบเนื่องกันต่อมา
ถือเป็นเบี้ยแก้อย่างหนึ่ง
ใช่ค่ะ
แหมทองหยิบคุณผู้ชมครับทีมงานฮะตากล้องใครยาวไหมฮะใครโดนของบ้างไหมฮะเอาสักคนละอันไหมเอาละครับนี่นะครับก็เป็นเกร็ดความรู้ดีๆของขนมที่บ้านเกาะเกร็ดแห่งนี้นะครับคุณผู้ชมครับมีทั้งความอร่อยนะครับแล้วก็มีทั้งเคล็ดลับเดี๋ยวเรามาดูกันเอาละครับคุณผู้ชมครับแล้วตอนนี้เป็นขั้นตอนของการหยิบนั่นเองนะฮะ ต้องเอามาวางไว้บนตะกร้าให้น้ำเชื่อมใช่ไหมครับหรือว่าอันนี้เป็นน้ำอะไรฮะในในเตานี่เป็นน้ำอะไร
ค่ะ อันนี้ เป็นน้ำเชื่อมค่ะ
เป็นน้ำเชื่อมนะครับ
ค่ะ
มาไว้บนตะแกรงนี่นานไหมฮะ
อ๋อต้องให้เย็นนะคะ
อ๋อวางจนกว่าจะเย็น
ค่ะเย็นหน่อยพอพออุ่นนะคะพอหยิบได้
ครับ
ถ้าเผื่อหยิบตอนนี้เลยไม่ไหว
อืม หยิบตอนนี้ไม่ไหวนะฮะ
ค่ะ
อาจจะเลิกหยิบไปเลยนะฮะเพราะว่ามือร้อนมือพอง นี่ก็ทำปั้นต่อใช่ไหมฮะ
ค่ะที่จะต้องหยอดต่อ
ครับ
ทุกครั้งเราจะต้องเตือนไข่เพราะว่า
เขาเรียกว่าอะไรนะฮะ
เตือนไข่
เตือนไข่
อ่าเพื่อที่จะไม่ให้
เฮ้ยเตือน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 อย่างนี้เหรอฮะ
ไม่ให้ให้มันฟูขึ้น
อ๋อเขาเรียกเตือนไข่
เตือนไข่
อันนี้ก็เป็นศัพท์ขนมไทยครับคุณผู้ชมครับกล้องไหนฮะอ่าเป็นศัพท์ขนมไทยนะครับว่า
อ่า
ถ้าเกิดวางไข่ไว้สักพักหนึ่งต้องเตือนไข่ฮะเมื่อกี้อะไรไข่ไปทีแล้วนะผมลืมนี่นี่
น้ำต้อยไข่
น้ำน้ำอะไรนะ
น้ำค้างไข่
น้ำค้างไข่ครับคุณผู้ชมฮะอันนี้กำลังเตือนไข่
สมัยก่อนจะเรียกว่าน้ำต้อยไข่เพราะว่าไม่เพราะค่ะ
น้ำต้อยไข่ อ๋อ ทำไมฮะน้ำต้อยนี่มันแปลว่าอะไรฮะ
เพราะว่าเดี๋ยวเลี้ยงต้อย
อ๋อ เออเป็นสิริมงคลนะนี่คำนี้
สวัสดีค่ะดิฉันยาจิตนะคะ วันนี้ดิฉันมีความยินดีเป็นอย่างมากเลยนะคะ ที่จะได้แนะนำเครื่องประดับมงคล เราเรียกกันว่าไม้พญางิ้วดำดิฉันก็มีผู้เชี่ยวชาญนะคะ คุณทรายซึ่งคว่ำวอดในเรื่องของวัตถุมงคลมาอธิบายให้พวกเราฟัง เชิญนะคะ คุณทรายค่ะ
ไม้พญางิ้วดำนะคะ เกิดมาจากต้นไม้งิ้วป่ามีอายุร้อยปีนะคะเป็นต้นไม้ยืนต้นตายนะคะและเรานำแกนข้างในนะคะมาทำเป็นเครื่องประดับมงคล
ที่แกะสลักตรงนี้นะคะ คล้องไปด้วยโซ่ ทองเป็นทองสีชมพูหรือว่า พิงโกเนี่ยมีความหมายว่ายังไงคะ
เป็นน้ำเต้านะคะ หมายถึงอู่ข้าวอู่น้ำ เงินไหลมาเทมา การค้าสะดวกนะคะ พิงโกเนี่ยก็คือเป็นทองที่นิยมมากในช่วงนี้ที่ร้านจิวเวลรี่ใช้กันนะคะ และเราก็จัดทำเพียงแค่จำนวนแค่ ห้าร้อย ชิ้นเท่านั้นนะคะ
ต้องรีบแล้วนะคะ ห้าร้อยชิ้นเท่านั้นเอง
หาอยู่พอดีครับอยากเลี้ยงอยู่ <laughs> นี่นะครับ เราได้ความรู้ดีๆเยอะเลยใช่ไหมฮะในในรายการอื่นจะไม่เสนออย่างเราแต่เราเสนอแบบนี้ฮะทั้งต้อยไข่ทั้งเตือนไข่นะคุณผู้ชม แม่แล้วเดี๋ยวคุณแม่ก็จะจับให้ดูหยิบให้ดูอ่ะให้ดูกันจะๆเลยว่าการหยิบเนี่ยเป็นอย่างไรผมลองพิสูจน์ก่อนตอนนี้ร้อนหรือเปล่า ตอนนี้ก็อุ่นๆนะฮะแต่เข้าขั้นว่ายังร้อนอยู่นิดนึงนะครับ
ค่ะเดี๋ยวสักพัก
อืม หยอดหยอด ฮะ
ต้องหยอด
นี่นี่ดูวิธีการหยอด ขนาดประมาณหนมครกใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะฝานมครก
แม่ครับผมทำไซส์พิเศษได้ไหมแพนเค้กใหญ่
ได้แต่ไม่มีถ้วยหยิบ <laughs> จะลองทำไหมคะ
ๆอ๋อหยิบไม่ได้ ไม่ครับไม่ครับผมเดี๋ยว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 แม่จะเสียของ
ไม่เป็นไร
เอาเป็นว่า
ลองได้ค่ะ ลองลองตักเทก่อน
ได้ครับได้ครับ ตักมาประมาณนี้ใช่ไหมฮะแล้วก็ใส่ปากเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ได้ค่ะ
หอมดีนะแม่นะ แล้วก็เทไปประมาณหนึ่ง
<laughs> ค่ะค่ะ
ต้องวนช้อนฮะไม่ต้อง
ไม่ต้องค่ะเทลงไปเขาจะเขาจะแผ่เขาเองค่ะอ่า
อ๋อเขาจะแผ่เขาเองนะ ครับ โอ้ใช้ได้ทีเดียวครับแม่ครับขอบคุณครับนี่ฮะคุณผู้ชมของผมนี่ครับสังเกตมีลวดลายฮะมีลวดลายนิดนึงแม่เขาทำไม่มีเนี่ยเห็นไหมนะครับ แล้วก็ใช้เวลาในการเขาเรียกอะไรเคี่ยวเหรอฮะต้ม
ตั้งค่ะให้เดือด
ตั้งเขาเรียกตั้งนะฮะตั้งขนมเนี่ยนานไหมฮะ
ไม่นานค่ะแค่น้ำตาลเดือดเท่านั้นเอง
ต่อต่อต่อชุดเนี่ย อ๋อแค่ชั่วน้ำตาลเดือดครับคุณผู้ชมครับ ก็เป็นขนมอีกอย่างหนึ่งซึ่งเดี๋ยวพอเราหยิบออกมาเสร็จก็จะเป็นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะฮะและที่สำคัญถ้าเป็นสูตรมอญจะมีห้าแฉก
ห้าจีบ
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 นะครับถ้าเป็นสูตรอื่นก็ไม่ทราบแล้วแต่ถ้าเป็นของมอญจะมีห้าจีบ
นี่คือน้ำต้อยไข่
อ๋อฮะเนี่ยฮะแล้วคุณผู้ชมครับนี่ฮะที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยคือน้ำต้อยไข่โอ้โหนี่ใช้ไข่ประมาณ สองพันรส
<laughs>
ถึงได้น้ำเปลือกไข่เยอะขนาดนี้นะฮะก็จะเราจะใช้สำหรับตกแต่งหน้าของขนมหันตราเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับแหม่ไก่ที่นี่ก็ร้องเสียงดังน่ารับประทานมากเลย <laughs> เป็นไก่แถวนี้แหละครับคุณผู้ชมครับเอาละครับนี่ที่เห็นอยู่นี่นะฮะก็เป็นส่วนประกอบที่เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านแล้วก็เป็นการประยุกต์ให้เกิดความอร่อยอร่อยมากขึ้นนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวลองดูฝีมือผมหยิบดูนะฮะว่าจะเป็นยังไงยังไงครับคุณแม่เริ่มไงฮะ
นี่นะคะ
เริ่มยังไงฮะ
นิ้วนิ้ว
นิ้วชี้อ่า
นิ้วชี้สองนิ้ว
ผมดูแล้วไม่เยอะผมดูแล้วไม่ยากอย่างนี้
ค่ะ เราเราเราจับก่อนแล้วเราใช้
จับก่อนอุ้ยแม่ร้อน
นิ้วชี้ใช่ไหมคะ
<laughs> ครับ
ค่ะแบ่งส่วนเราต้องการแบ่งส่วนอ่าแล้วเราเปลี่ยนจากนิ้วนี้เอานิ้วนี้มาแทนแล้วเอานิ้วชี้นี้กดเลย
ครับแบ่งส่วนอย่างนี้อย่างนี้อ่ะ อ่าฮะนิ้วชี้กดอ่า
ค่ะ แล้วก็จิบเข้าถ้วย
อ่าคุณแม่ครับ ผมไม่ใช่มอนฮะแม่ผมมีแปดฮะนี่ โอ้โหนี่ครับคุณผู้ชมฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแฉกแม่ครับ อันนี้ไม่ใช่มอนใช่ไหมฮะนี่มอนของแท้ต้องประมาณนี้ห้าแฉกนะครับอันนี้เอาเป็นว่าผมโชว์ไว้เป็นชิ้นโบแดงนะฮะมีชิ้นเดียวในโลก
อันนี้หยิบไม่สวยถ้าคุณแม่หยิบจะหยิบสวยกันนี้ <laughs> อันนี้
เอาละครับ นี่เห็นไหมฮะนี่เห็นไหมฮะ เป๊ะเลยเห็นไหมฮะคุณผู้ชมฮะผมขอลองอีกอันได้ไหม
นุ่ม ได้ค่ะเอาเลยค่ะ
อ่านะครับ ตอนแรกผมก็จะจับสี่มุมนี้ก่อนปั๊บ
คือคือเราจับเราต้องทิ้งทิ้งทิ้งช่วงหน่อยเพราะว่าอ่า
ครับ ผมจับอ๋อถ้าจับอย่างนี้แล้วใส่เลยมันจะได้แค่สี่
ใช่ค่ะที่เราเราทิ้งช่วงหน่อยอ่าแล้วก็เราค่อยเอานี้ค่ะเผื่อแฉกที่ห้าค่ะ
ใช่ไหมฮะ อ๋อ อ๋อต้องเผื่อต้องเผื่อแฉกที่ห้าไว้นิดนึง อืมเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วมาแล้วครับคุณผู้ชมครับห้าแฉกฮะ มาแล้ว แม่ <laughs> สำเร็จแล้วครับคุณผู้ชมครับมีห้าแฉกฮะแต่แต่แต่ดูไม่ได้เลยนะฮะว่าเป็นขนมทองหยิบ
ค่ะ ค่ะ
นะครับเดี๋ยวก็ให้ทาง
ใคร
นี่คือเรื่องจริงจากผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ไบโอไลท์
คุณลุงหวังรักจันอุดรนะคะ อายุเจ็ดสิบปีเป็นผู้ป่วยเส้นเลือดในสมองแตกอะค่ะ ก็ก็ผ่าตัดนะคะ ผ่าตัดเส้นเลือดในสมองอะนะคะ พอก็ ก็อ่อนแรงอ่อนล้าไม่มีแรงก็เหมือนกับอัมพาตอะค่ะผู้ป่วยผู้ป่วยหนัก ลำบาก ก็ทางเราเป็นญาติแล้วก็ดูแล ก็ประคบบ้างนวดบ้างก็กังวลใจอะค่ะได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์ไบโอไลท์ก็ ซื้อมาทานก็รู้สึกว่าดีอะค่ะแต่ก่อนมือมือสั่นเอาข้าวใส่ปากอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ไม่ได้ข้าวจะหกมือจะสั่นอย่างเงี้ย ทีนี้ก็ก็หยิบทานได้อะไรหยิบจับทานได้ รู้สึกดีอะสบายใจ
รู้จักผลิตภัณฑ์ไบโอไลท์ได้อย่างไร
อ๋อก็รู้จักก็ศึกษาจากโฆษณาแหละค่ะก็ก็รู้จักจากโฆษณาแล้วก็ดูโฆษณาก็หลายรอบเหมือนกันน่ะ ดูก็ศึกษาดูลองลองสั่งดูสามกล่องแต่ก่อนเดินไม่ได้ก็ กลับมาเดินคล่อง เป็นเพราะไวอะไร อะไรเงี้ยแล้วก็เออดีดีทุกคนก็ดีดีใจลูกหลานก็ดีใจ
และนี่คือความรู้สึกจริง
แต่ก่อนเราเดินเหินไปไหนก็ไม่ได้ แต่วันนั้นทานแล้วเราก็ ออกไปซื้อพิมพ์ผักกรอกได้อะไรได้ เราก็เดินเข้าห้องนอนห้องน้ำ เข้าครัวเข้าไปทานอาหารเองได้ทุกอย่าง ถ้าป่วยเป็นความดัน ไม่ต้องตกใจ เมื่อใช้ยาตัวนี้แล้ว หายแน่